เบิ่งพี่น้องเห็ดโจกโลกมีแต่งามๆสมัยเป็นเด็กน้อยไปเก็บเนาะเห็ดโจกโลกเห็ดทานเห็ดนาแลเห็ดนาแดงแม่พี่น้อง ม่วนม่วนได้ยามไปเก็บเห็ดแม่เบิ่งแน่มีแต่งามๆดอกใหญ่ๆแต่อยู่ประเทศนี้ขอบ่กินเนาะขอบ่รู้ว่ามันกิน ได้หรือบ่กิน
Die habe ich noch nicht genommen heute.
ถ้าแม่นอยู่บ้านก็กินได้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้หมานเห็ดอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มีผู้ใดมาก่อนข่อยข่อยเลยได้เห็ดพี่น้อง ได้เห็ดดอกใหญ่ งามคักมื้อนี้ได้อยู่ดอกประมาณ2 กิโลหรือ2 กิโล2 กิโลกว่าหรือ3 กิโลก็บ่รู้ มื้อนี้หมานหมานพี่น้อง เห็ดกำลังเป็นจุ่มหน่อยๆพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยว มึงเนี่ยพี่น้องมันกำลังขึ้นเป็นจุ่มหน่อยๆอีก3-4 มื้อ เสร็จละ เนี่ย กำลังเป็นจีน้อยๆอีก3-4 มื้อผู้ใดมาก่อนก็ได้เก็บแล้วพี่น้อง จีน้อยๆหลายหลาย อันหมู่มันใหญ่กะ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ เนาะจ้ะเนาะ ออกมากินน้อยๆหลายอยู่ ประมาณ2-3 มื้อละ เขาจะใหญ่ ย่างไปมุมใดก่อน ย่างขึ้นไปโน่นนี่ก่อน เบิ่งแม่นบ่ พี่น้องตาข่อยสะแลนเห็น เฮีย บ้าแม่นอยู่เด้พี่น้อง โอ้ แกนดีอยู่พี่น้องนี่ ดอกบักใหญ่เลย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง วันนี้หมานอยู่หมานอยู่ ต้องตัดแบบนี้เด้อพี่น้อง พอพ่อใหญ่บอกให้ตัดสไน งามอยู่พี่น้องงามอยู่ เดี๋ยวเอาดอกนี้กัน แต่ว่าหมู่บ้านนี่บ่มีคนยางป่า เดี๋ยวให้เห็น งามอยู่ ถ่ายรูปเป็นพี่น้อง เห็ดผึ่งเลือดนี่แหละมันแสบ จุ่มบักงามพี่น้อง ปกติเห็ดผึ่งเลือดมูอยู่ออกมูนี่หลายๆมันไปทางไหนหมดบุ พี่น้องเจออีกแล้ว งาม โอ้ยยุง มื้อนี้ข่อยเข้าป่ายุงหลายเป็นพิเศษเลย ยุงหลายหลายพี่น้อง ยุงเยอะเยอะ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าหมดเจ้าเห็นคือข่อยบ่พี่น้องจ้า โอ้มื้อนี้แหม แข็งดีอยู่ พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย หมุนแล้ว <laughs> กิ่งลงเขาแล้ว นี่นะพี่น้อง งามอยู่จ้ะงามอยู่ ขาแน่นเป็กเลยพี่น้อง ยุงหลายค่ะขนาด ขาแน่นดีดี พี่น้องจีนี่เฮ็ดตู้ปัวอยู่ ตรงนี้พี่น้อง <laughs> เห็นว่า ตาคอยนี่ดีแท้ๆ มาปล่อยมืออื่นให้คนเก็บแล้วนี่เก็บจนเปียก ตาดี งามงาม ถ้าคอยได้เข้าป่าคนที่มาที่หลังบ่เห็นเห็ดแน่นอน น้องนภัสตาดี กินน้อยๆก็เห็น พี่น้องเห็ดออกอยู่ข้างทาง ข้อยเหลียวเห็นเห็ดออกอยู่ข้างทาง เห็นบ่นี่จูมหนึ่ง งามๆ ทางคนย่างพี่น้อง ทางคนย่างออกกำลังกายจ้ะ คนที่เขาสิมาย่างออกกำลังกาย บางคนก็หาเห็ด บางคนก็มาย่างออกกำลังกาย นี่อีกจีหนึ่งพี่น้อง กำลังโผล่ ขาวๆ งามๆ เลย กำลังโผล่ งามๆ ดอกงามๆ งามค่ะพี่น้อง นี่ขาวๆ งามๆ มื้อนี้ได้แต่เห็ดดอกงามๆ แล้วก็ไปเอาดอกนี้กัน เห็ดกำลังขึ้นพี่น้อง ถ้าฝนตกมาอีกจักรอบแล้วก็แดดแฮงๆ อีกจักรอบนี่ โอ้ เห็ดออกหลายค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งแล้ว ข้อยบ่ได้ขึ้นมาอาทิตย์ ข้อยขึ้นมาอาทิตย์ละครั้งนะจ๊ะเนาะ ส่องเห็ด เพราะว่าเฮ็ดงาน เบิ่งพ่อใหญ่ข้อยลาวเมื่อยพี่น้อง ลาวย่างลาวเมื่อย ลาวเหยียบเห็ดข้อยพี่น้อง เห็ดดอกบักงามแหมพี่น้อง อยู่ใต้ตีนลาว ลาวจั่งได้เหยียบมุ่นอาญะ ข้อยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ข้อยละเสียดาย นายผู้เฒ่าตาบ่เห็นหุ่ง